สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็มีรถเข้าใหม่มารีวิวนะคะ ให้ลูกค้าดูกัน หรือว่าอัปเดตนั่นเองนะคะ เป็นรถ ISUZU D-MAX HI-LANDER นะคะ เป็นรุ่น High ตัวยกสูง ปี 2018 นะคะ คศ 18.19 ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาลงมาเยอะมากๆ ได้เป็นรุ่น 1.9 เครื่องยนต์ 1,900 เกรด L นะคะ นี่ได้กุญแจรีโมท 2 ดอกครบเลย เจ้าของเดิมนี่ดูแลรักษาดีมาก ย้ำอีกทีว่าคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เลขไมล์แท้ 50,000 โล เช็คประวัติ เช็คต้น เช็คซาก เช็คศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ ก็การันตีได้ว่าหน้าปัดเรือนไมล์แท้ศูนย์แน่นอนนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วค่ะ เปลี่ยนอีกทีคือ 60,000 โลนะคะ ใช้ยาวๆเลย นี่ สภาพภายในย้ำก่อนค่ะเพิ่งมาถึง ยังไม่ได้ทำการสปาภายในนะคะ แต่ก็ไม่มีร่องรอยฉีกขาดขีดข่วนเลย ส่วนเรื่องคราบสกปรกเรามีฆ่าเชื้อ แล้วก็ขัดล้างให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องรื้อออกมาล้างทีละส่วน ส่วนคอนโซลด้านในนะคะ สะอาดมากๆเลย เจ้าของเดิมดูแลดีมาก คอนโซลด้านหน้านะคะ เดี๋ยวดูร่องรอยให้นิดนึงร่องรอยการใช้งานน้อยมากค่ะ จุดตำหนิต่างๆ แทบจะไม่มีเลย นี่ช่องแอร์ไม่แตกนะคะ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะมีกระจกปรับไฟฟ้าแล้วก็เล็กๆน้อยๆเลยนะคะ เราก็จะรีวิวให้ดูกันสำหรับที่เปิดฝากระโปรง ฝาถังน้ำมัน ถุงยังไม่ได้แกะเลย ซีลมาจากป้ายแดงยังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะ นี่ใครได้รถคันนี้ไปคือดีมากๆเลย ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่กำลังหารถ4ประตู ครอบครัวก็ได้นะคะ ไปเที่ยวนี่กว้างขวางสบายเลยก็แนะนำคันนี้เลย เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ นี่ ด้านใน เราจะให้ดูกันสดๆแบบนี้เลย เพื่อประกอบการตัดสินใจว่ารถเพิ่งลงมา สภาพแบบนี้นะคะ ถ้าเสร็จแล้วต้องสวยกว่านี้แน่นอน นี่น็อตประตูนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอด สติกเกอร์ความดันลมยางก็ยังอยู่ครบนะคะ สีเทาค่ะ หรือว่าที่เราเรียกกันคือสีบรอนซ์เงินนั่นเอง ส่วนปี 18 แล้วด้านข้างนะคะ ก็จะบุหนังมาให้ คอนโซลด้านหน้าฝั่งคนนั่งก็บุหนังมาให้จากโรงงานเหมือนกันนะคะ แผงประตู ทั้งหมดที่ดูคร่าวๆสะอาดมากๆนะคะ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากนี่ให้ดูกันสดๆเลย สีชมพูที่เห็นอยู่คือเป็นรอยแต้มนะคะรอยมาร์กจากโรงงานเลย นี่ก็การันตีได้ว่าน็อตไม่เคยขยับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานั่นเอง เดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่คันนี้ได้เบาะผ้านะคะ เดี๋ยวนี้ก็สามารถนำไปหุ้มหนังกันได้ราคาไม่แรง เนาะมีให้ดูทั้งเว็บไซต์ต่างๆ Facebook ต่างๆนะคะ นี่ไม่แพง ทำเสริมกันได้เกรด L ตรงนี้ก็จะมีเป็น ที่เสียบสายชาร์จได้นะคะตรงนี้เนาะด้านล่างก็จะเป็นที่วางแก้วให้2ช่องนะคะ สะอาดมากๆเลยแล้วก็มาดูแผงประตูทางด้านนี้กันบ้าง เม็ดอาร์คนะคะคมสวยอยู่ครบ รอยมาร์คเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างค่ะ ก็ยังอยู่ดีนะคะนี่ให้ดูน็อตทุกตัวเลย ใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะหรือว่าใครที่กำลังหารุ่นนี้อยู่อยากได้รถสวยๆสักคันหนึ่งก็คันนี้ตอบโจทย์ค่ะให้ไวกันนิดนึงเนาะช่วงนี้ราคาลง 519,000 บาท มีส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยกรณีที่ซื้อเงินผ่อนนะคะนี่ ลูกกระบะด้านหลังก็ซีลกาวเดิมๆนะคะยาวมาถึงด้านล่างเลย นะคะ ช่วงล่างดีไม่มีสนิม รถใช้ ในเมืองค่ะ นะคะ นี่รถปี 18 ดูนะคะนี่ยังไม่ได้ล้างเลยเนาะ ท่อพักก็เงาๆเลยทางด้านนี้ ล้อแม็กเดิมศูนย์ค่ะ ลูกกระบะดีไฟท้ายด้านหลัง ไม่มีแตกไม่มีบิดนะคะ นี่ เป็นเกรด L นะคะรถใช้ที่สระบุรีรถเจ้าของเดียวป้ายแดงเลยนะคะ มีกันชนท้ายให้ไฟทั้ง สองด้านก็อยู่ในสภาพที่ดีค่ะ ยิ่งออกแดดยิ่งสวยเลยนะคะสีนี้มองยังไงก็ไม่เบื่อ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนหน้านี้จะเป็นหน้า 2018 หน้านี้กำลังฮิตเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ตอนนี้สตาร์ทรถอยู่นะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องกันค่ะ ไม่มีเคกไม่มีสะดุดนะคะ คานหน้าเดิมดูน็อตทุกจุดได้เลยนี่ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะคานหม้อน้ำเดิมรอยมาร์กอยู่ ครบมีรับประกันให้ นี่เครื่องเดิมๆ 1.9 ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วเนาะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะน้ำแอร์ออกกระจายเลยด้านล่างนะคะยิ่งออกเยอะยิ่งดีถ้าไม่ออกแสดงว่าตันนะคะ นี่หัวน็อตไม่มีแกะค่ะฝากระโปรงไม่ถอด ด้านข้างค่ะไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรถประวัติดีค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการ เปลี่ยนแผ่นกรองอากาศให้นะคะ ถ่ายของเหลวให้ทุกจุดลูกค้าก็ขับกันยาวๆเลยเนาะ นี่ทางด้านโน้นนะคะแบตเตอรี่มีรับประกันให้3เดือนค่ะ กรณีเครื่องยนต์ก็มีรับประกันให้ที่1ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนช่วงล่างไฟส่องสว่างทุกดวง นะคะมีรับประกันให้หมดคอมแอร์ไดชาร์จไดสตาร์ทเทอร์โบก็ดูแลให้นะคะ นี่ สวยทุกจุดค่ะสำหรับคันนี้เนาะ นี่ไฟหน้านะคะ ดีไซน์ออกมาถือว่ารุ่นเนี้ยหน้าสวยนะแล้วก็ไม่ตกรุ่นด้วย ฝากไว้ด้วยนะคะ 519,000 บาทซื้อเงินสด สามารถจบได้ในราคานี้พร้อมโอนไม่มีบวกแวต ไม่มีค่าโอนฟรีภาษีพรบรถยนต์นะคะแล้วก็แถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วย1ปี นี่ด้านข้างๆนะคะห้องเครื่องนี่สำคัญที่สุดเนาะสำหรับรถมือสองนะคะดูกันดีๆ เครื่องนิ่งไม่มีควันออก ไม่มีเคกนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพที่ดีมากๆค่ะ ฝากระโปรงเดิม สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ สีเดิมสวยร่องรอยการใช้งานน้อยมาก ยิ่งอยู่แดดเนี่ยยิ่งเห็นชัด สีนี้ก็ไม่ใหม่ไม่เก่านะคะ ยิ่งล้างขัดเนี่ยยิ่งสวยเลยเหมือนจะมี สมุดคู่มือให้ด้วยครบศูนย์นะคะนี่ เจ้าของเดิมเข้าศูนย์ตลอดเนาะ ด้านในค่ะ ไม่มีแตก นี่ล้างขัดสปาก็คือออกขายได้เลยนะคะเนี่ยอยู่ในสภาพดีทั้งหมด ลองถัวเฉลี่ยเลขไมล์ดูค่ะหรือลองเปรียบเทียบดูว่ากอไมล์หรือเปล่าแล้วก็ดูสภาพว่าโทรมไหม นะคะให้ดูกันสดๆขายกันสดๆแบบนี้เลย นี่ เจ้าของเดิมก็ติด ที่ครอบมือเปิดนะคะเป็นโครเมียมให้ทั้ง4ด้านเลยใครได้ไปถือว่าคุ้มอ่ะรีบติดต่อกันเข้ามาเลยเนาะหรือว่าจะโทรมาเช็คกันก่อนก็ได้นะคะว่ารถติดจองหรือยังนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ว่าจะมีรถรุ่นไหนสวยๆมาอัปเดตกันใหม่นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมทักกันมานะคะ